เดี๋ยวผมจะสอนวิธีหาเงินจากอสังหาของคนอื่นกัน วันนี้เนี่ยผมกับครอบครัวนะมาเที่ยวพัทยากันนะแล้วก็ได้จองห้องพักจองบ้านจองบ้านผ่าน
ครับผม
AIRBNB นะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักครับ AIRBNB คือแบบเว็บที่แบบใช้ในการถ้าคุณมีบ้านเปล่าบ้านว่างๆอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถมาลงเพื่อปล่อยเช่าได้นะครับ ซึ่งเป็นรายวันนะฮะ
ซึ่ง AIRBNB เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่แบบค่อนข้าง global เลยแหละ คือคนทั่วโลกนะ คือแบบฝรั่งอ่ะค่อนข้างเป็นฝรั่งวัยรุ่นละเออฝรั่งวัยรุ่นยุคเนี้ยคือแบบเวลาจะมาพักที่ประเทศไทยหรือว่ามาพักที่แบบตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่อะเขาก็จะเริ่มมองที่ AIRBNB แล้วเพราะว่า AIRBNB เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นการเพิ่มประสบการณ์อะไรบางอย่างให้กับเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบบ้านที่แบบแปลกๆ
อืม
หรือว่าแบบกิจกรรมปั่นจักรยานหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันมีกิจกรรมที่แบบเพิ่มเติมเข้ามาคือได้มันมันเป็นกิจกรรมที่แบบได้เพิ่มเติมได้มากกว่าโรงแรมที่เขาเคยมาพักกันนะฮะฝรั่งก็เลยค่อนข้างนิยม
ใช่ เอาจริงการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นการเรื่องของการซื้อประสบการณ์นะพอคุณได้เจออะไรที่มันแปลกใหม่นะครับ แต่ต้องยอมรับว่าโรงแรมเนี่ยมันถูกบริหารถูก manage โดยทีมงานเนาะบางครั้งมันก็จะออกมาหน้าตาคล้ายๆกันอะ
ใช่
เข้าไปเช็คอินถูกไหมนอนเสร็จว่ายน้ำ
เข้าห้องข้างล่างมีว่ายน้
เออออกไปกินข้าวกลับมามันจะประมาณประมาณแต่ว่าถ้าเป็น AIRBNB เนี่ยคุณจะได้อยู่ในบ้านที่เป็นคนพื้นเมืองจริงๆ บางครั้งบ้านสมๆโทรมๆเก่าๆเลย
ำบาง บางครั้งไม่มีคนเช็คอิน เข้าไปถึงหน้าบ้านกดไอ้เนี่ยเอา key key ไอ้ keyword ไอ้ password ไม่ใช่
พา password เอาอะไรเงี้ย
keyword กด password เอาเลยคือไม่ต้องเจอใครก็เข้าไปคือแบบมันเป็นประสบการณ์อะไรที่แบบมันเป็นสิ่งที่น่าค้นหาสำหรับฝรั่งในยุคนี้ครับ
ใช่มันจะเหมือนเรามาเที่ยวเสพเสพความรู้สึกของคน local จริงๆนะแบบคนอยู่บ้านบ้านนี้แถวนี้จริงๆ
อืม
แต่โรงแรมเนี่ยเอาจริงๆมันก็จะเป็นอินเตอร์แล้วอะมันจะแบบเป็นเหมือนแบบ
อืม
global คือเหมือนกันหมด มาตรฐานคล้ายๆกันยอดเยี่ยมเหมือนกันอะไรเงี้ยครับดังนั้น AIRBNB เนี่ยจะเป็นเทรนด์ใหม่ที่แบบคนฝรั่ง เลือกใช้เลย เอาที่คนเอเชียก็เยอะ
เอเชียเริ่มคนจีนก็ส่วนใหญ่จะเริ่มใช้ค่อนข้างเยอะแล้วเพราะว่าผมเห็นใน AIRBNB เนี่ยชื่อ <laughs> ชื่อเริ่มเป็นภาษาจีนรู้รู้แล้วเฮ้ยคนจีนมาละ
ภาษาจีน อ่ะคำถามคือว่าแล้วคุณจะสามารถสร้างเงินจากตรงนี้ได้อย่างไรนะ เอางี้ในฐานะที่ผมเป็นคนหนึ่งที่สร้างเงินจากอินเทอร์เน็ตมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีช่องว่างในการสร้างเงินอยู่คือว่า มันจะมีคนที่เป็นคนดั้งเดิมก็คือเช่น ถ้าพูดถึงก็คือเป็นคนที่มีบ้านดั้งเดิมหรือโรงแรมดั้งเดิมถูกไหมไม่เคยรู้จักอินเทอร์เน็ต แต่พวกนี้เป็นคนรุ่นเก่าที่อาจจะมีเงินมีที่ดินอะไรเงี้ยนะครับ อีกอันนึงก็คือเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่แบบอย่างพวกเราเนี่ยคือรู้จักอินเทอร์เน็ตดี ใช้ในการทำ Facebook ไลฟ์สดอะไรเงี้ยเราทำกันมาบ่อย
แต่ แต่เงินไม่ค่อยมี
เออใช่แต่เราจะไม่มีเงิน
คือมันมันมันก็จะ match กันแบบคนรุ่นเก่าโอเคเขามีบ้านมีที่ดินมีเงิน
เออ
แต่อาจจะไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่
อินเทอร์เน็ตเออไม่ค่อยมีหรอก
แต่อย่างวัยอย่างเราเราเนี่ยมันแบบเฮ้ยมันอินเทอร์เน็ตเก่ง
ใช่โซเชียลคล่อง
เล่น Facebook เล่นอะไรโอ้โหคล่อง
search นู่น search นี่เก่งแต่ว่าเราไม่มี asset
แต่แต่บ้านบ้านบ้านไม่มี <laughs> บ้านไม่มี
ใช่ และเนี่ยคือ gap หนึ่งที่เราว่าสร้างเงินได้นะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อ ผสมผสานกับธุรกิจดั้งเดิมได้เนี่ยมันจะเป็นเงินให้แก่คุณนะครับ ดังนั้น AIRBNB เนี่ยเป็นเทคนิคหนึ่งเหมือนกัน
จริงๆ ไม่ใช่ไอ้ AIRBNB อย่างเดียวนะ จริงๆ เดี๋ยวนี้มี booking dot com ละอย่าง Booking กับ
Agoda
Agoda เนี่ยมันก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็น section หรือว่าเป็น part หนึ่งของแบบ คือเวลาเราเข้าไปใช่ป่ะ มันจะมีให้เลือกเลยว่าแบบเออเฮ้ยอยากจะพักที่มันเป็นวิลล่านะ คือเป็นบ้านเดี่ยวอะ
อืม อืม
เพราะว่าเออเวลาผมกดที่เป็นวิลล่าเนี่ย ผมก็จะเห็นบ้านที่เขาลงใน AIRBNB ด้วยนะ คือเหมือนแบบเขาลงใน AIRBNB แล้วก็ลงใน Agoda ลงใน Booking ด้วย
ก็เรียกว่าเอาทุกช่องทาง
คือก็คือเหมือนแบบเป็นมันก็เป็นเทรนด์อย่างหนึ่งด้วยอะที่แบบเออทาง Agoda กับ Booking เขาก็เริ่มมาเจาะกลุ่มพวกนี้ละ
เริ่มมาจากแบบโฮมสเตย์คอนโดเองนะ Agoda
เขาเรียกว่าเป็นอะไร Holiday Holiday Stay Holiday Vacation เฮ้ย Home Vacation มั้งประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยมันจะมีชื่อเรียกอยู่เออ
อ่า ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้ที่ให้คุณสร้างเงินก็คือว่า คุณเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่จะเอารูปภาพของเขาข้อมูลของบ้านต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มพวกนี้นะครับ แพลตฟอร์มพวกนี้ต้องบอกว่ามีคนเห็นเยอะมากคือทั้งโลกนะ ประมาณว่าถ้าคุณเป็นคนดั้งเดิมธุรกิจดั้งเดิมเนี่ยคุณอาจจะติดป้ายไว้หน้าไว้หน้าโรงแรม แล้วก็รอคนเดินมาอ้าวให้มีโรงแรมว่างเข้ามาเช็คอินซะหน่อย แต่นี้ไม่ใช่แล้วทำเลที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่หน้าถนนเหมือนเมื่อก่อน ไม่จำเป็นต้องแบบมีป้ายใหญ่ๆ หรือว่าโรงแรมหรูๆทำเลที่ดีคือว่าคุณจะอยู่ในหน้าแรกในแพลตฟอร์ม AIRBNB Booking Agoda ได้หรือเปล่านะอันนั้นต้องใช้ฝีมือแหละ
อืม
แต่ว่าคนรุ่นก่อนๆต้องเข้าใจว่าเขาไม่สามารถทำได้ แต่คุณเป็นคนหนึ่งที่แบบสามารถเอาโรงแรมของเขาเนี่ยเข้ามาได้ปุ๊บเนี่ย คุณก็จะได้เงินค่าคอมมิชชั่นอย่างเช่นป้าครับผมขอเช่าช่วงป้าเดือนหนึ่งหมื่นหนึ่งนะครับ ผมไปเช่าช่วงป้าหมื่นหนึ่งใช่ไหมและผมก็เอาถ่ายรูปของโรงแรมไอ้รูปของบ้านป้า
แต่รูปของบ้านของป้าแหละเอาไปลงในอ่า
เออ
Booking หรือว่า AIRBNB
Agoda อะไรเงี้ย
Agoda อะไรเงี้ยเออ
แล้วพอลูกค้ามาปุ๊บ คุณก็เช็คอิน คุณก็เก็บตังค์ เช่นคุณอาจจะเช่ามาหมื่นหนึ่ง แต่คุณเนี่ยปล่อยขายได้สักห้าหกหมื่นคุณได้กำไรมาหกหมื่นแล้วสี่ห้าไอ้สี่หมื่นห้าหมื่นแล้วอ่ะเออมันมันเยอะมากนะครับถ้าเด็กคนใหม่รุ่นใหม่คนหนึ่งอ่ะผมอยากให้ลองดู
สี่หมื่น มันเยอะมาก
เอางี้พูดไปไม่เข้าใจ เดี๋ยวเปิดให้ดูดีไหม
อ่ะโอเคได้เลยเดี๋ยวเราไปเปิดให้ดูในเว็บของ AIRBNB แล้วกันนะครับอ่าบ้านที่ผมจะมาให้ดูก่อนเนี่ยจะเป็นในทำเลที่แบบเป็นโซนท่องเที่ยวแล้วกันเนาะ
เอาเชียงใหม่ ผมชอบเชียงใหม่ไอ้เชียงใหม่จะโอเคหน่อย
เออเชียงใหม่เป็นแบบเออเชียงใหม่จะเป็นบ้านแนวแบบเป็นบ้านไม้อ่ะเออที่เห็นอ่ะอ่ะเอาไหนดี
ลอง search กับเอาสักหกร้อยไอ้หกไอ้หกคนขึ้น เอาบ้าน
อ่าโอเคอันนี้บ้านเชียงใหม่นะแล้วก
บ้านเชียงใหม่เอาเพิ่มจำนวนจำนวนผู้พักผู้เข้าพัก
็ เอ่อ ผู้เข้าพักอ่าลองดูสักหกคน
เอาคนนะบ้านใหญ่หน่อยนะ
อ่ะ
อันนี้เป็นข้อดีของ AIRBNB เหมือนกันนะครับ ว่าถ้าจริงบ้านคนเนี่ยต้องบอกยอมรับว่ามันสามารถอยู่ได้เยอะนะฮะด้านโรงแรมเนี่ยได้แค่สองคน
สองคนสามคน
แต่ พอบ้านคนปุ๊บมันมีทั้งมีทั้งเลี้ยงเด็กได้มีคนแก่มาได้แล้วมันดูเป็น Family มากกว่า อันนี้เป็นจุดแข็งเนาะนะถ้าคุณจะเลือกจะเลือกทำการตลาดนะ
เป็นจุด
ผมเลือกเป็นบ้านที่แบบนอนได้หลายคน ยิ่งหกคนพอหารต่อหัวมันคุ้มนะครับ
ถูกกว่าโรงแรมอีกนะเพราะว่าอย่างโรงแรมถ้าไปเนี่ยนอนได้แค่สองคนเตียงเสริมเสียตังค์อีก
เออ เออ เสียแพงด้วย
โหเสียตังค์สามสี่ร้อยอะไรเงี้ยแต่คือบ้านเนี่ยคือเขาแบบเขาออกแบบมาแบบสามารถนอนได้หกคนหรือว่าสิบคนอะไรเงี้ยหารต่อคนอาจจะคนละพันหัวละพันหรือว่าหัวละห้าร้อยแค่นั้นเอง
อืม
ถือว่าถูกมากๆอ่ะ
โอเคเราเลือกบ้านไม้ไม้เนี่ยผมชอบบ้านไม้เพราะว่ามันดูแบบฝรั่งน่าจะชอบ
เอาหลังแรกเนี่ยหลังแรกเนี่ย
อันนี้นี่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 
อันนี้อ๋อสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสองบาทต่อคืนอ่ะเดี๋ยวลองดูหลังนี้สิเป็นไง
เอ อ อ่าอ่าเดี๋ยวนี้ผมชอบดูนะเฮ้ยดูเหมือนเป็น country นะ วินเทจวินเทจนะ
<laughs> เป็นหลังแบบว่า บ้านๆอ่ะก็เหมือนบ้านสมัยก่อนเหมือนแบบ
อ่าลองคลิกรูปใหญ่ให้ดูดูหน่อย
เหมือน
เออสุดยอดไหมโอ้โห
เหมือนบ้านในหนังไอ้นี่อ่ะอ๋อเจ้าอะไรอย่างเงี้ยท่านขุนอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี่ยเนี่ย
โอ้ผมว่ามัน มันจะยิ่งกว่าท่านขุนมันคือบ้านชาวบ้านนะผมว่า
ดูดูเสาคือเสาสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช
คืองี้เฮ้ย
้
พอพูดถึงบ้านท่านขุนผมมองว่ามันดูหรูไปหน่อยเอาจริงๆนะถ้าคุณสังเกตดูมันคือบ้านของชาวบ้านชนบทอันนี้
ชาวบ้าน ใช่
ชาวชาวบ้านชนบทธรรมดาคุณดูดิเนี่ยธรรมดาเลยเนี่ยแบบไม่ได้มีความแบบ
เนี่ยเนี่ยอ่ะ คือไม่ได้ใช้เสาปูนหรือเปล่าใช้เป็นเสาไม้
วิจิตรอะไรมาก ไม้คือบ้านคนเก่าแก่
ใช่สมัยก่อนเลย
เออเอางี้ ไม่ได้แพงอ่ะแต่พูดตรงๆโอ้โหน่าจะเกินนะฮะรุ่นรุ่นรุ่นคุณยายอะไรอย่างเงี้ยนะ
เป็นเป็นรุ่นพ่อแม่เรา เกิด <laughs> อ่ารุ่นประมาณคุณยายอ่าโอเค
อ่ะ ผมเห็นภาพงี้ครับผมผมเห็นภาพว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้หรูหรามันไม่ได้แบบคิดภาพว่าโรงแรมต้องแบบสวยต้องแบบมีสระว่ายน้ำ
เวอร์วัง โรงแรม ห้าดาวอะไรอย่างงี้
อันนี้นี่ไม่มีเลยแต่ว่าโอเคเขาอาจจะมาตกแต่งเพิ่มแต่ว่ามันก็พื้นบ้านนะไม่ได้เวอร์
มันมันไม่ได้ตกแต่งคือการตกแต่งแบบนี้มันไม่ได้แพงอะไรอยู่แล้วไง
เนี่ยเดี๋ยวโอ้โหนี่คืออันนี้ผมอยู่บ้านนอก
อ่ะอันเนี้ยอันอันเนี้ย
ถ้าคุณอยู่บ้านนอกคุณจะเข้าใจว่าเนี่ยคือบ้านของคนบ้านนอกคนต่างจังหวัดอย่างผมอะใช่
อันนี้คือเป็นอาจจะเป็นที่เก็บฟางหรือว่าอะไรที่แบบเขาเกี่ยวข้าวอะไรมาป่ะเออเนี่ย
เออโกดังแล้วเขาก็มาทำให้มันดูน่ารัก
ยุ้งยุ้งข้าวอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออลองเปิดดูดิมันก็เนี่ยเนี่ยเขาก็แต่ว่าเขาทำแบบมันดูร่วมสมัยไงเหมือนแบบตกแต่งตั้งใจเดียว
ประมาณนี้ ก็คือทำให้มันเรียบๆทำให้มันสะอาดแล้วก็จัดให้มันจัดสัดส่วนให้มันดูดูใช้งานได้จริงอะไรเงี้ยไม่รก
เออ เออแต่ประเด็นคือฝรั่งชอบแฮะ ชอบไม่ชอบเดี๋ยวเรามามาดูตรง
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูนี่ดูทางเข้าทางเข้าเจ้าบ้าน
เนี่ยมันคือบ้านชาวบ้านคุณดูมันคือบ้านชาวบ้านนะใช่ไหม
แต่คือสิ่งที่ดีนี่สิ่งสิ่งที่เข้มชอบคือมันเป็นแบบร่มรื่นนะคือมีต้นไม้อะไรเยอะเออเนี่ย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 
เออ เนี่ยเนี่ยโอ้โหมันคือชาวบ้านอ่ะคุณเข้าใจไหม
บ้านชาวบ้าน
อ่ะโอเคไม่เป็นไรเราดูว่าผลลัพธ์เป็นไงราคาคืนละ
อ่ะสามพันห้าร้อยบาท
ขอขอก่อนไอ้พวกพวก AIRBNB เนี่ยเวลาที่แบบเช็คอินจริงๆมันจะราคาเกินกว่านั้นอ่ะสักวันหนึ่งสักวันหนึ่ง
อ่ะสมมติถ้าวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะยี่สิบเก้าเมษายน
ดูว่ามันบวกค่านู่นค่านี่เท่าไหร่
อ่า
สามสิบสามสิบ
อ่ะยี่สิบเก้าเมษายนโอเคจอง
ก็ตกประมาณสี่พันเนอะ
ประมาณสี่พันบาทต่อคืน
โอเคก็คือสี่พันรวมค่า ทำความสะอาดบริการอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ประมาณสี่พันยี่สิบเอ็ดบาท
ลองใช่ลองดูดีกว่าอันเนี้ยคนชอบมากแค่ไหนเต็มหรือเปล่าแล้วก็ล่างๆ
โอเคเดี๋ยวเลื่อนลงมาเดินอ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยเดือนเมษายนก็คือเดือนเดือนนี้
อ่าเดือนเมษายนเดือนเดือนนี้
ณวันที่ผมถ่ายคลิปคือวันที่สาม่เมษา
วันที ไม่ใช่
ไอ้สี่
<laughs> สี่
เออสี่เมษา
วันที่สี่เมษาจะเห็นว่าตั้งแต่วันที่สี่เมษาเนี่ยก็โอ้โหคนพักก็เต็มแหละเท่าที่ดูมีว่างอยู่แค่ยี่สิบเก้ากับสามสิบ
วันวันเดียวไม่ใช่วันเดียวสิมันออกเช็คเอาท์ไง
อ่าโอเคอ่ะใช่มีว่างวันเดียวมันก็คือเต็มนะครับคิดง่ายเลย
ว่างวันเดียว เต็มนะ
อ่ะแล้วก็ดูเดือนพฤษภาประมาณสัก
พฤษภา ยี่สิบ
ยี่เอ่อ
ยี่สิบนะ
อ่ะประมาณนี้
ยี่สิบ
ก็เกือบเต็ม
แต่ว่าถ้ามันเข้าไปเข้าใกล้เนี่ยมันก็จะจะ fill เพิ่มขึ้นเห็นปะเพราะว่ามันอีกเดือนหน้าอ่ะเราไป
เพิ่มเพิ่มมากขึ้นกว่านี้แหละอ่า
มิถุนาก็
มิถุนาก็เกินครึ่ง
ก็เกินครึ่งนะ ก็เกินครึ่งหมด
กรกฎาเกินครึ่งสิงหาเฮ้ยโอ้โหมันโอ้โหมันเกินมันเกินครึ่งไปจนถึงสิงหา
จองกัน ใช่ แต่คุณต้องเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วง low season นะครับ คือช่วงหน้าร้อนเนี่ย low season หน้าหนาวนี่คือ high season ของของของประเทศไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่มีคนเช่าอ่ะผมตีสักเต็มบ้างอ่ะเกือบเต็มตั้งยี่สิบวันต่อหนึ่งเดือน
ยี่สิบวันต่อหนึ่งเดือน
ลองคูณลองคูณสี่พันคูณยี่สิบเท่าไหร่แปดหมื่น
เออลองคูณ
เออไม่ต้องคิดแล้วแปดหมื่นนะแปดหมื่นบาท เอาจริงคุณว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ เฮ้ยมันคือบ้านชาวบ้านอ่ะเข้มว่าแค่ว่าราคาแหละลดค่าค่าก่อสร้างก่อน
โอ้โห
อย่างเงี้ย
ก่อสร้าง <laughs> ไม้ทางนั้นนะก็อ่ะ
ผมว่าผมว่าประมาณล้าน
ร้านร้านห้านะ
มาถึงเหรอวะ
มันคือคือคือก่อสร้างสมัยก่อนมันน่าจะไม่ถึงล้านหรอกเพราะมันเก่าแก่มากคือมันเป็นไม้ที่แบบก่อสร้างมาห้าสิบปีอันนั้นสมัยนู้นแล้วนะ
เออ เออ
แต่คือสมัยเนี้ยถ้าใช้บ้านแบบนี้มันอาจจะแพงก็ได้แต่คือเนี้ยเอาต้องเข้าใจว่ามันเป็นเป็นบ้านสมัยก่อนมันอาจจะ เอางี้ไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงล้าน
อ่ะตีไปล้านหนึ่งอ่ะล้านหนึ่งอ่ะตีไปง่ายๆล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่ง สมมติว่าบ้านหลังนี้เนี่ย ดูจากทรงแล้วล้านหนึ่งเนี่ย คุณว่าได้เงินต่อเดือนแปดหมื่นบาท คุณว่าคุ้มไหม
อืม อืม
เอาง่ายๆปีหนึ่งเนี่ยก็เก้าแสนหกอ่ะเก้าแสนหกก็ปีหนึ่งคืนทุนอ่ะ
ปีหนึ่งคืนทุนเกือบล้าน
เออแต่ว่าบ้านอย่างเงี้ยมันก็ถ้าคุณเห็นนะ คุณอยู่บ้านนอกเหมือนผมนะ เห็นว่ามันก็มีอยู่ทั่วไปอ่ะ
คือเราสามารถจะไปขอเขาเช่าก็ได้มั้งอย่างเงี้ย
เออก็พี่
ประมาณเช่าเช่าเช่าอ่ะบ้านอย่างเงี้ยอ่ะ
ขอเช่าอยู่
ขอเช่าเท่าไหร่เท่าไหร่
เอออ่ะผมโอ้โหบ้านนี้ต้องสามสามพันพอ
ห้าพัน <laughs> สามพันเหรอบ้านใหญ่เลยเว้ย
ห้าพัน อ่ะอ่ะห้าพันพอ
อ่ะห้าพัน ห้าพันแล้วเรามาตกแต่งเอามาปลูกต้นไม้ซื้อของเข้า
ซึ่งไม่ได้ตกแต่งเยอะเออซึ่งแบบ
ก็คือซื้อของเข้าเฉยๆอ่ะ
อืม
เราก็ทำให้มันดูสะอาดดูอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหบอกเช่าเช่าห้าพันได้เงินมาแปดหมื่นกว่าบาทเดือนหนึ่งตกเจ็ดแปดหมื่น
เออแปดหมื่นเนี่ย แต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำหลังเดียวไง คุณทำสามสี่หลังก็ได้ไง
ทำสองหลังก็เดือนละแสนสี่สามหลังก็สองแสน
ใช่ ผมว่าคนที่ทำห้องเนี้ยก็คืออาจจะเป็นคนที่แบบประยุกต์
ลองลองดูไหม
อ่ะอ่ะ
ลองดูไหมว่าคุณ
เจ้าของคนเนี้ยที่อะไรโอโอเอ็นหมูเอเอ็นหมู
เอ เอ ไม่ใช่เอ็นหมูโมเอ็นโม
เอ็นโมถ้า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 คุณเอเอ็นโมดูอยู่นี่ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่เป็น
อ่าลอง ขอบคุณนะครับที
study case ของเรา
่ โอ้ยสุดยอดเยี่ยม
<laughs> คุณคุณยอดเยี่ยมมากนะครับ ผมจะรู้ว่าคุณเอ่อมีกี่ห้องนะครับ ผมขอสืบนิดนึงนะ
เอาเน็ตเจ๊งโอเคมาละมาละ
อันนี้การทำ research ของผมง่ายๆนะ ผมก็จะลอกเขาอะไรครับ
อ๋อเขาไม่อยู่
สองอัน
เฮ้ยสามสี่
สามสี่
ห้า
ห้า
หกเฮ้ย
หก กะเอารวยอะคุณเอเอ็นหมูเนี่ยคุณกะเอารวยเลยนะเนี่ยนะ
คนเห็นหมูนี่ เขาบอก
ผมไม่รู้ว่าคุณคุณอาจจะมีบ้านอยู่แล้วไง หรือว่าแบบเขาอาจจะไปไปเช่าช่วงมานี่ก็ไม่ทราบได้
แต่เดี๋ยวนะ ดูดูดูที่ดีเขาเขาอาจจะอยู่ที่โซนเป็นโซนเชียงใหม่ปะเดี๋ยวเราขอดูก่อนนะ
เชียงใหม่หมดหรือเปล่า
อืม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 
บ้านหลังนี้คล้ายๆกันเลยสองหลังเลยเห็นปะ
จะเป็นแนวเดียวกันคือเหมือนเขาจับจับกลุ่มตลาดเป็นแนวแบบฝรั่ง
เออเออ ลองเราขอดูอันนี้จะดูบ้านหลังนี้ใช่ไหมฮะดูขอดูบ้านนี้หน่อย
อ่าใช่อ่ะ
สี่พันหกนี่แพงกว่านะเนี่ย
แพงกว่าแพงสุดเลยนั้นอ่ะ
สี่พันหก นะครับ
จะเป็นบ้านสไตล์เดียวกันเลยจะเป็นบ้านเหมือนแบบคนสมัยก่อนเนี่ยดูดูบันไดรู้เลย
ขอขอขอเบิ่งเหมือนเดิม รู้เลยนะ เนี่ยโอ้รู้เลยนะครับ
เนี่ยรู้เลยรู้เลย
ไม่ไม่ได้ อืมเนี่ย โอ้โหชาวบ้านเลยนะฮะ แต่เขาก็ทำสวยนะ
เฮ้ยคือฝรั่งอ่ะคือถ้าเขามาอย่างเงี้ยเขา Amazing เลยแหละเจอแบบนี้คือแบบกรี๊ด
โอ้โหกรี๊ดเลยนะ ไม้เยอะอย่างงี้ครับ
ใช่แต่คนไทยอาจจะเฉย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 ๆ
เฉยๆอ่ะ
แต่ถ้าฝรั่งมา
อ่ะลองลองเช็คอินสิ อันนี้ก็ไอไอไอที่เราเต็มเยอะกว่าเนอะ
ยี่สิบหก อันนี้อาจจะราคาต้องดูว่าทำเลที่ไหนยังไม่ยังไม่ได้ดูทำเล
ห้าพันสี่ห้าพันสี่ต่อคืน
อ๋อดูเชียงใหม่เหมือนกัน
เชียงใหม่ อันนี้เขาคง
อ๋อเขาเขาอาจจะเป็นคนเชียงใหม่แหละที่แบบโหถือ
ก็คงเล่นเชียงใหม่นะครับ
ถือว่าเขา
ก็เห็นภาพว่าเนี่ย อ่ะอ่ะห้าห้าห้าพันบาทต่อคืนเนี่ยเขาก็
ห้าพันสี่
ก็ถือว่าเต็มนะยี่สิบวันต่อต่อเดือนได้ทุกเดือน
เยอะอันนี้คือเดือนพฤษภาเยอะกว่าอันหลังที่หลังหลังก่อนหน้านี้อีกคือประมาณสักว่างไม่เอ่อ
อืม
แค่เจ็ดวันเองอะที่ไม่ว่างอะ
อ่ะห้าคูณสิบก็แสนหนึ่งเนอะประมาณแสนหนึ่ง ห้าสองสิบแสนหนึ่งต่อเดือน
เฮ้ย เยอะนะอ่ะแสนหนึ่งต่อเดือนอ่ะหลังนี้แสนหนึ่งต่อเดือน
เออเยอะนะโอ้โอ้เยอะนะเยอะนะ
อ่ะแสนหนึ่งต่อเดือนหลังที่แล้ว แปดหมื่นต่อเดือนอ่ะแสนแปดแล้ว
แปดหมื่น เขามีหกหลัง
อือหือก็เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็เท่าไหร่อ่ะ
ถูกไหมกี่หลัง อ่ะคนนี้เขามีอยู่เนี่ยหกหลังเนี่ยเขาได้เท่าไหร่อ่ะหลังละแสนเฉลี่ยเฉลี่ยก็ห้าหกแสนอ่ะ
อ่ะตีไปง่ายๆสี่แสนสามสี่แสนนะได้ได้อ่ะได้อยู่แล้วคิดโลโลโลเลย
อ่ะตีกลมๆสามแสน สามแสนคุณคิดดูแล้วความยุ่งต้องบอกว่ายุ่งน้อยมาก
สามแสนสี่แสน
คืออย่างนี้ผมทำโรงแรมผมรู้ว่ามันต้องมีแม่บ้าน ยามล็อบบี้ คนทำอาหาร คือมันจะมีพนักงานเยอะ
มันจะมีหลายหลายส่วนที่เราต้องจัดการดูแล
เออ ใช่แต่พอเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บมันมันง่ายเราไม่ต้องจ้างใครไงเขาออกปุ๊บเราก็อาจจะจ้างแม่บ้านที่เป็น
จ้างจ้าง
outsource อ่ะ
เราจ้างแม่บ้านอย่างเดียวในการทำความสะอาดในการเช็คอิน
เออ เรา ใช่แต่เราไม่จ้างประจำไง
อ่าคือมีลูกค้าเราก็จ้าง
จ้าง ใช่ก็ก็แบบเอ้ยอ่ะก็รับเป็น job วันนี้ใครมาตอนนี้คนนี้เขามีพวกเว็บไซต์แม่บ้านแล้วว่าแบบว่าเฮ้ยขอทำสมัครแค่วันเดียวห้าร้อยบาทก็จ่ายทีเดียวจบ แต่ถ้าเป็นแม่บ้านประจำเนี่ยคุณต้องดูแลคนนะครับ อันนี้ปวดหัวมีทีมช่างนะ แต่ทางเนี้ยพอไปด้านหลังปุ๊บต่อสมมตินะคุณต้องซ่อมปุ๊บก็ปิดบ้านไปเลยดิถูกไหมก็รอก่อนเออปิดจองก่อน
ก็ปิดจองไปก็ก็ไม่ต้องคนจองก็ไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องแบบรอรับลูกค้าที่แบบ
เออ แต่ถ้าเป็นโรงแรมเนี่ยคุณปิดโรงแรมได้ไหมอ่ะเออไม่ได้นะคุณต้องซ่อมถูกไหมคุณต้องมีทีมช่างถูกไหมเอออันนี้ก็เป็นไอเดีย
ไม่ได้เลย ก็ คือโรงแรมมีห้าสิบห้องมีคนเช่าสักสองห้องปิดโรงแรมไม่ได้แล้วไอ้หา
ถูกไหมเครียด
มันค้างอยู่อะไรเงี้ยแต่อันนี้เราสามารถที่จะปิดปรับปรุงปรับปรุงที่ทาสีใหม่ทั้งหมดบ้านดูใหม่เอี่ยมดูสวยงามอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็อย่างนี้เดี๋ยว
ก็
มันมีเคสหนึ่งคนเกาหลีที่เป็นลูกค้าเราเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ อ๋อ ก็เป็นคนเกาหลีเอ่อที่พัทยานะครับเขาแบบเขาก็เช่าช่วงที่บ้านคนไทยนี่แหละเช่าช่วงประมาณสักเดือนละหมื่นสองหมื่น แต่คือเขาแบบเขาเป็นแบบเขาทำ marketing เกี่ยวกับคนเกาหลีเลยนะคือแบบเขาทำแค่เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับเอ่อเหมือนเขียนบล็อกอะเขียนบล็อกเป็นแบบเฮ้ยชวนชวนคนเกาหลีมาเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วก็แบบ เหมือนว่าพาเที่ยวเป็นไกด์ด้วยเหมือนแบบเป็น one stop service ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
อืม เออ
เออ stop service คือแบบพอคน
เอาทุกอย่างเออ
เอาทุกอย่างคือโอเคพามาไทยปุ๊บเป็นไกด์ให้ด้วย
อืม
พาเที่ยวผับพาเที่ยวบาร์คือแบบครบคือเหมือนเขามีบ้านแล้วก็พาเที่ยวรอบทั้งพัทยาเลย
ทำทัวร์เหมือนทำทัวร์เล็กๆนะ
ใช่เหมือนทำทัวร์เล็กๆคือแบบโหเงินเขาบอกคือเขาหาเช่ามีสามสี่หลังอะไรเงี้ยสามารถทำเงินได้กับพวกเนี้ยได้เยอะมากๆ
ใช่ ข้อดีของอสังหาคืองี้บางครั้งคุณไม่ต้องทำแค่ที่เดียวอ่ะ คือมันมันเป็นการ management โดยรวม ถ้าแบบมีสักสามสี่ห้องมันก็จัดการไม่ได้ต่างกันนะครับ นั้นควรทำให้มันเยอะระดับหนึ่งเนาะ ซึ่งนี่เป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากจะหารายได้ไงว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนรุ่นใหม่นะ บางครั้งเนี่ยจะไปซื้ออสังหาแข่งกับคนรุ่นเก่าต้องยอมรับว่าเราไม่ได้มีเงินถึงเขาอะนะ เราเกิดหลังด้วยการซื้ออสังหาเราอาจจะช้า
เป็นเรื่องที่ยากกว่าคนสมัยก่อนเยอะสมัยก่อนเขามีที่มีอะไรเยอะแยะมากมาย
ใช่ ใช่แต่คุณมีหัวไง
คนสมัยนี้มีหัวมีอินเทอร์เน็ตโอ้โห
นี่หัวมีอินเทอร์เน็ต อันนี้คือพลังคนรุ่นใหม่นะ เอาจริงผมเติบโตผมรวยได้นะ อินเทอร์เน็ตนี่เป็นส่วนที่แบบสร้างเงินให้ผมอย่างหนักหน่วงนะ ผมบอกให้นะ
เป็นส่วนสำคัญ
เออทำมาเดือนละล้านยังมาแล้วนะครับ เรื่องการทำ dropship internet marketing อะไรเงี้ยเอางี้เดี๋ยวผมฝากช่องนี้ไว้นะช่องนี้ผมกะจะทำเพื่อสอนการใช้การหาเงินทางอินเทอร์เน็ตออนไลน์
ครับผม อยากจะเป็นแบบให้แบบเป็นการแชร์ประสบการณ์ของผมกับพี่คิมแล้วกันในการที่แบบหาเงินออนไลน์คือผมเนี่ยเป็นคนที่แบบชื่นชอบแล้วกันเป็นคนที่หลงใหลเกี่ยวกับการหาเงินจากโลกอินเทอร์เน็ตเลยผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างข้างข้างไคล้อ่ะ
อืม
คือมันจะหาเงินยังไงแบบตั้งแต่เด็กแล้วพยายามจะหาเงินจากบนโลกออนไลน์เงี้ยก็ช่องเนี้ยจะพยายามมาแบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องพวกนี้ครับ
มาแบ่งปัน ผมจะบอกว่าไอ้ที่แบบเงินเงินรายได้นะ ยอดขายวันละล้านเนี่ย เป็นไปได้สำหรับออนไลน์ ผมบอกงี้ วันละล้านนะ
เอาจริงออนไลน์มันจะเอาวันละเท่าไหร่ก็ได้มันขึ้นอยู่กับความสามารถของเราอะแหละมันไม่มีเพดานเลยเลย
ใช่ เดี๋ยวจะมาตีแผ่กันนะ เพื่อให้คนไทย ผมอย่างที่ผมให้ให้คนไทยนะ ตื่นตัวนะ เพราะว่าโลกเนี้ยมันสู่โลกยุคใหม่แล้ว ถ้าคุณใช้ skill แบบดั้งเดิมอ่ะ เหมือนคุณยังจับจอบไปไล่อ่ะ มันก็ก็เสียดายน่าน่าเสียดายน่าเสียดาย
มันก็ ก็เหนื่อย
เรามีอาวุธที่ร้ายแรงเรียกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันสามารถสร้างรายได้สร้างเงินให้คุณมากมาย แล้วมันทำให้เงินเข้าประเทศไทยด้วย อันนี้ผมเป็นแบบ passion อย่างยิ่ง
import เงินเลยจาก PayPal ส่งตรงแบงก์ให้เขาบ้านเรา
เออเนี่ยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเล่าให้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 เปิดให้ดูเรื่องของการทำการขายของให้ชาวต่างชาตินะ
น่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูใน
เดี๋ยวคลิปหน้านะ เดี๋ยวยังไงห้ามพลาดนะ
คลิปหน้าเลยนะ <laughs> โอเค
คลิปหน้าใช่ไหม
โอเค
ถ้าคุณชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ
ได้เลย
กดติดตามช่องใหม่นี้ด้วยนะ ช่อง RICHDOG นะครับ เป็นช่องที่ผมทำกับน้องชาย ที่จะให้ความรู้เรื่องการหาเงินออนไลน์ การหาเงินเข้าประเทศไทย การทำเงินจากศูนย์จากอินเทอร์เน็ตเนี่ย ต้นทุนแทบไม่มีนะครับ ทำไงนะ กดติดตามเลยนะ จะมีคลิปใหม่ด้วย แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วย
โอเคก็ยังไงฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะชอบเข้าไปศึกษาตามบอร์ดเนาะเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์อะไรเงี้ยก็คือ
อืม
มีคนเข้ามาแบบเอ่อบรรยายวิธีการทำนู่นนี่นั่นให้เราอ่ะเออเราก็รู้สึกเฮ้ยเราได้ความรู้จากอันนั้นทีเนี้ยผมเริ่มก็คือเริ่มพอมีความรู้บ้างแล้วแหละก็เลยแบบอยากจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆให้แบบเออคนที่กำลังหาทางอยากจะหาตังออนไลน์แบบทุนไม่ค่อยมีมากแต่แบบอยากจะหาเงินออนไลน์อย่างเงี้ยก็จะมาแบ่งปันทุกประสบการณ์เท่าที่ผมได้เรียนรู้มาเนี่ยให้กับเพื่อนๆนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ